โอ้โห และตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์ครับ สุดแผ่นดินตะวันออกครับ จะมานั่งเรือข้ามฟากไปเกาะช้างครับ ไปหามิตรสหายทางฝั่งเกาะเกาะช้างครับ คิดถึงใจจะขาดแล้วครับ เรือมาถึงแล้วครับกำลังจะขึ้นเอ้ย ลงเรือ ใช้คำว่าลงเรือถูกต้องขึ้นลงเรือครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วไอ้ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คนไม่ค่อยเยอะครับฝั่งเข้าไปวันนี้มันอาทิตย์ แต่ถ้า ฝั่งออกมานะฮะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่รถก็จะเยอะคนก็จะเยอะกว่าครับเห็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยรถติดเป็นชั่วโมงเลยฮะรถติดเป็นกิโลคนเยอะ เสาร์อาทิตย์นะฮะ กำลังจะเทียบท่าแล้วครับ โอ้รถเยอะเลยครับรถเยอะ
อ่อน นี่เดี๋ยวลองดู อ่าใช่ได้ พร้อมเสิร์ฟ
ว้าว ใช่ครับสดกว่านี้ก็ต้องไปกินบนต้นแล้วครับ
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกหน่อยเปล่า
เออ
เดี๋ยวเราเอาปลาไปสักห้าตัว แล้วมันเดี๋ยวลากไป
เออปลาปลาลูกกล้วยอยู่ในตู้เย็นนะ
ตัว
แล้วมีอะไรอีก
มีอะไรก็ลองไปเปิดดูเอานะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่รู้เรื่องอีก
เอาไก่ไป
เอาอะไรอีกแล้ว
ไม่ได้ลงเลยเพราะจัดเอาของให้เลยออกมานี่ไง
กูว่าลงไปแล้ว
จริงเว้ย ยัดเอาเอาเอาเสือลองหน่อยไหม เรือเรือมันหน่อยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนก่อน
ไป
เรามาถึงที่หมายแล้วใช่ไหมครับลูกพี่
ครับผมตอนนี้เรากำลังจะทำการเทียบท่าครับ
ทำการเทียบท่าตรงนี้นะครับผม
ใช่แต่ก็อยู่ด้านนอกแหละเดี๋ยวเราจะนั่งไม่ใช่นั่งสิเดี๋ยวเราจะพยายามเราจะขนของ
โดย
ด้วยเรือคายักครับแล้วก็ paddle board สองอัน
เรือคายัก ครับผม
ลูกค้าที่มาแบบสแกนเราชนะ ซื้อของอ่ะเลยไม่ได้เอาเครื่องนั้นมาให้พี่
ถ้าเราไม่จำเป็น
<laughs>
ฮะ
แม่ครัวทำอะไรให้กินครับวันนี้
เอ่อมีทั้งอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารจีนผสมผสานกันค่ะ
เป็นเมนูที่ลงตัวมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาความอร่อย
อาหารฝรั่งก็คือไส้กรอกอาหารจีนก็คือขนมจีบ แล้วเดี๋ยวดึกๆเราอาจจะทานอาหารญี่ปุ่นคือมาม่า
<laughs> พี่มดครับ เจมดน่ารักทำกับข้าวให้กินครับ ช่วงระหว่างที่เรามาอยู่ตั้งแคมป์กันบนเกาะแห่งนี้ครับ
เราไปดูอีกแล้ว ของตกผมทางซ้ายอ่ะ เป็นไรมันต้องทำตัวงอ
อันนี้ปลาหมึกนี่พี่
ไม่ใช่ เปิดบ้านนะมันต้องปิดด้วย ดำน้ำ
ตัวนี้สีดำ
ปิดไว้เลยนะ เดี๋ยวกินได้อยู่ เผ็ดอ่ะ
นี่คือปูอะไรนะครับพี่
มันมีให้ปูใบ
ปูใบปูตะแดง
อืม
อันนี้ปูตะแดงกล้ามใหญ่ๆแล้วก็
ตัวเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ย
โอ้
อืม
ตัวใหญ่แท้
ทำไมเขาถึงเรียกปูใบรู้ไหม
เพราะ
ลองคุยกับมันดูดิ
<laughs> What are you doing?
เงียบ
<laughs>
ดิสเงียบ เราต้องลอกหนังมันออกก่อน
ครับ
แต่ไม่รู้เขาลอกยังไงนะผมก็ลอกตามมีตามเกิดผม
โอ้แค่ลอกออกก็พอแล้วพี่ ถ้าลอกแล้วไม่ออกเนี่ยครับเนี่ยผิด
นี่
โอ้ยมีดคมแท้ๆ
เอามือถูกหนังมันดูเหมือนอะไร มันกระดาษทรายนะ
สัตว์สลาดเลยพี่
อืมกระดาษทรายเลย พอลอกหนังมันออกมาปั๊บ
โอ้ยเนื้อล้วนๆกินได้เลย
อือหือ
ซาชิมิ นี
ถอดเสื้อ่
โอ้โหถอดเสื้อแล้วสาย
อ๋อแค่นี้นะครับ
ครับ
โอ้
อืม
อืม
ใสเลยสวย
ปลาวัวเนี่ยกระดูกมันจะนิ่ม
ครับ
เวลาทอดแล้วมันจะกระดูกมันจะกรอบ เอาแค่เนื้อไม่งั้นเดี๋ยวกรอบ เราไม่เอาหัวมัน
ครับ
แข็งมากเลยหัวเนี่ยตัดไม่เข้า
เหมือนเหมือนวัวเลยเนาะ
อืมเป็นกระดูก
ครับ โอ้ยมีดคมแท้
คมมาก
เอาเครื่องในออกให้ปลากินต่อไปเป็นเหยื่อไว้นานคืน
ใช่
ตกหมึก หมึกมันไม่กินวะพี่อันนี้
ไม่
แช่ไว้ก่อนเผื่อมาต้ม
ร้อยไปก่อน อันนี้ก็ใช้ได้เลยดู
ครับ
สะอาดมาก
สวย
อันนี้ก็ทอดได้เลยนะเดี๋ยวบัง
ครับ อุ้ยมีดคมกริบเลยอะ
เนื้อเหมือนเนื้อเหมือนเนื้อเนื้อไก่นะ
ครับ
ก็บอกมา
เราเห็น
อืม
เราก็เห็นเป็นอย่างนั้น
อันนี้
ต่อไปจะเป็นปลากระเบน อุ้ยหาทั้งคืนตัวนี้ เหนื่อยมาก พี่เรือพี่ไปไกลนู่นแล้วอะ
เฮ้ยดอยเรือเขาวะ
สมองไม่ยาวแล้วมันเกาปะเนี่ย ไอ้เกาจริงเหรอ
เฮ้ยมันก็เหมือนที่เดิมนะ
แต่รู้สึกไกลไปกว่านะพี่เมื่อกี้ผมพายคายักไปไม่ถึง
เออ หันออกเนี่ยอันนี้อันนี้มันจะมีเมือกนะ
อ๋อโอเค ครับ
อันนี้คือกระเบนทองนะที่ที่ที่ภาษาที่บ้าน
ครับ
แต่มันไม่รู้มันทองยังไงเนี่ย
ทองตรงขอบมั้งพี่
อ่ะมันจะมีเมือกอยู่เห็นไหม
ครับ
เมือกคือเหมือนปลาดุกว่าอะไรเอาออกก่อน
อ๋อทีนี้กล้องกล้องหลังชัดแล้วสักครู่นะครับเปลี่ยนกล้องให้ก่อน
เอาออกให้หมด เหมือนขี้มูก
โอเคชัดเลย
แล้วก็ ล้าง น้ำเราต้องใช้ประหยัดนะครับ
ครับน้ำน้ำน้อยมากดูดิครับ
น้ำน้อย ขูดเมือกออกก่อนนะ เดี๋ยวเวลาเราแล่เป็นชิ้นแล้วมันจะขูดออกไม่ได้
อ่า
กันน้ำมันแบบรุ่นนี้
ครับดีพวกมึงเห็นก็ร้องบ้า
รองเท้าเยอะมากเลยครับแล้วก็ ขวดเก็บกองกองไว้ก่อนตอนนี้ แยกชิ้นส่วน ขับเรือเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ แล้วก็ผู้โดยสารผู้โดยสาร วี ไอ พี ของผม
ไปสนใจมัน
อ่าตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกันครับ วิธีการแกะปูครับ
เฮ้ยตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้เฮ้ยตัวเมีย
อ่า
อ่าตัวเมียเพราะสีมัน ใช
อ่ะปูอะ
่
แกะอันนี้ก่อนครับกระดอง โปกมา
นี่
เห็นไหม
มีไข่ด้วย
อันนี้ตัวเมียมีไข่กดตรงนี้ก่อนกดมันจะหลุด
ตัวผู้ตัวผู้จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อ่า
แหลมแหลม
ตัวเมียจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่
อืม
ไม่เหมือนกัน
อ่า
อันอันนี้ตัวเมีย
อันนี้จะแหลมแหลมอันนั้นจะใหญ่ๆ
อันนี้ตัวผู้
อวัยวะเพศของปูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ใช่ กระเจียวปูครับ นี่นี่สองอันนี่
โจ
ปูมีสองอันนะฮะ
โจ อืม
ครับอันนี้เป็นของวิเศษมากเลยของปูนะครับ
ของปูมีสองอัน
มันจะสอดใส่เวลาตัวเมียลอกคราบครับ เอาเอามานี่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวไม่แสบ แกะนี้นะ
ครับ
ดึงอันนี้ออกมา ค่อยๆนะครับอันนี้อันนี้มันมันมีสิ่ง
อันนี้คือของอร่อยสุด
สุดแล้ว
มันมีสิ่งที่กินไม่ได้ด้วยนี่
คือ
อร่อย
อันนี้ไข่ใช่ไหมครับเราแกะออกมา
ครับ
เอาไป
อันนี้คลายก่อน
แกะไปแกะไป ตรงกลางเห็นไหมมันยังมีไข่ติดอยู่หน่อยๆเนี่ย
ครับ
ต้องคอยระวังเพราะมันติดกับกระเพาะด้วยกระเพาะเนี่ยอันตราย
อ๋อ
บางทีอาจจะท้องเสียได้นะ เห็นไหมก็ลอกออกมา
เพราะว่าปูจะไปกินของแปลกๆมา
ใช่ใช่ แกะออกมาเห็นไหมค่อยๆแกะนะครับเพราะมันกระเพาะมันเนี่ยนี่อันนี้คือกระเพาะ
อ๋อนี่คือ อ๋อ
มันจะติด มันจะติดอยู่กับปากเห็นไหม
ครับ
นี่คือปาก กระเพาะ ส่วนที่กินไม่ได้นะอย่าไปฝืนกิน บางอันมันจะมีดำๆอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อย่าไปกินมันนะนี่
ไม่ใช่ไข่นะตรงนั้น
ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่มัน อันนี้นะครับเออแกะไปวางก่อนอันนี้
ไม่ใช่มันครับ ชิ้นต่อไป
หักโป๊ะเลย เห็นไหม
ไก่จะปิ้งอ่ะ
หาการ
อืม
หักด้านนี้นะครับ
อ๋อ
แกะออก เห็นไหมยังมีไข่ติดติดอยู่อีกว่ากันไข่ ออกมา
น้ำอ่ะ มีน้ำขึ้นมาปะ
แกะเนื้อไป
ในเรือ
อ่า
อันนี้
เรือ
แกะออกไปอันนี้กินไม่ได้นะแข็ง
อ่าฮะ
เรือมากินเหรอ กินยาเหรอ
อันนี้อันนี้งนมนมปูนะจริงๆแล้วมันเป็นเหงือกมัน
กินได้เลยนะ
ครับอันนี้กินไหมฮะ
อันนี้เมื่อก่อนผมเด็กๆจะโดน
กินได้
ให้กินผมบอกกินแล้วจะฉี่ไม่รู้ที่นอนนะครับ <laughs> ลองชิมดูกินได้
อ่า
แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่กินหรอกเออ เดี๋ยวผมก็กินดู
กองอากาศ
เป็นไง
อืม
อันนี้อันนี้เราแกะออกนะอ้าวแกะใส่ของตัวเองหมดเลย <laughs>
ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยครับได้เลย
แล้วก็ แหมต้องต้องป่าแล้วจะ
โป๊ะ
เห็นไหม นี่คือก้อยนะอันนี้คือชิ้นที่สำคัญที่สุด
ก้อย
อ่
อืมแล้ว
คือมัน
า
ลอก
ชิ้นเดียวเนี่ยมันสามารถหมดไปครึ่งตัวเลยเห็นไหม
แล้วลอกเปลือก
ครับ
อันนี้มีอยู่สี่นิ้วเห็นไหมอันนี้ดึงมานิ้วเดียวเดี๋ยววะ
ครับ กลายเป็นนิ้วก้อย
อืม
อันนี้พิเศษที่สุด
อ่า
เสร็จแล้ว
พิเศษรวมอันนี้ให้ผู้หญิง
หัวใจ
ให้ผู้หญิงให้ผู้หญิงอ่ะรวมๆนี่ให้ผู้หญิงเลย
อืม
อืม
ชิ้นนี้ชิ้น
แต่น้ำจิ้มนี่ฉันตำนะ เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้
ชิมยัง
อยากให้ยองชิมดู
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมลองชิม
อันนี้ก็จะมีเปลือกแข็งๆหุ้มอีกนะเห็นไหม
อ่าสีขาวเหมือนกัน
เปลือกแข็งๆเออเราแกะออกพยายามแกะออก ถ้าปูนไม่สดอะเนื้อมันจะไม่ตั้งแบบเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมลุงมันจะหลุดอ่ามันจะหลุดอ่า
มันจะหล่นละ
อ่า เจ๊
ทานได้เลยเอาเลยของเราเลย
ผมจะให้ ไม่ครับผมกำลังจะบอกว่าเจ๊ครับดูนะครับว่าน้ำจิ้มของเจ๊อร่อยไม่อร่อย
<laughs> พอใช้ได้
ปูนุ่ม
นี่แล้วก็อันนี้ก็บีบป่ะลุงบีบเข้าหากันเนาะแล้วก็ดึงออกเนาะ
น้ำจิ้มอร่อย
อืมบีบท่านี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงดูนะอันอันชิ้นนี้มันจะแกะยากหน่อย
ทีนี้นะ
ครับ
ต้องกดโป๊ะมันนี่ก่อนนะ
อ่า กดลงไป
แล้วเราก็จะฉีกตัวเนี้ย ตรงกลางก็ได้หรือริมก็ได้นะไล่
อ่ามันจะออกมาเป็นชุดเลยลุง
อืมไล่ไล่ไป
นี่มันปูขอรอ
ก็รอมันปู
นี่
อ่า
แล้วแล้วเราก็จะเอาออกอย่างนี้
อ่า
อ่าส่วนเปลือกมันแล้วก็จะวางขยายเห็นไหมอ่าแล้วเราก็แกะทีละนิ้วเห็นไหม
แล้วก็แกะกินทีละนิ้ว
ทีละนิ้วอ่าออกมาปุ๊บ
ทีนี้ทีนี้ง่ายแล้ว
ให้เขาใส่
ตัวเนี้ย
อื
มันก็จะมีเปลือกนะ
ม ครับ
มีเปลือกอีกเล็กๆน้อยๆนี่ดึงออกไปไม่ต้องใส่หนวดเยอะก็ได้นะ
ครับ
อันนี้ให้เด็ก
อ่า
เห็นไหมเนี่ยดึงออกมาจากนิ้วเห็นไหม
เปลือกเอาเยอะๆหน่อย
อ่า
ทีละนิ้วทีละนิ้ว
ครับ
ใจเย็นๆ แล้วก็เห็นไหมดึงออกมาอีกนิ้วหนึ่ง
อ้าวอ้าวเรียบร้อย
แล้วก็แกะไป
เอาเลย
ผมไม่ชอบกินก็ตรงนี้แหละ
ตอนที่มันพิถีพิถัน
เออพอผม <laughs> เห็นไหมใช่บีบนะ
ใช้วิธีการบีบเอาก็ได้ อืม
แล้วก็ ไป ผลแกะเขาแกะวันชั่วโมงหนึ่งเยอะมาก
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ข้าวผัดปูนี่เขาเขาแกะนานแล้วนี่เนาะ
บางคนก็แกะได้เป็นกิโลสองกิโล
ใช่ เขาแกะไว้แล้วครับ
เขาแกะไว้แล้ว
อ๋อ
แกะใส่ถุงไว้มันก็จะ
ข้าวบอกนะครับ
จะเป็นปูที่เขาซื้อแบบแกะเนื้อก็มี
ครับ
เขาจะแกะเนื้อไปขายอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เห็นเขาแกะก็จะเร็วมากมืออาชีพ
ข้าว
ให้แยกกัน
ฮะ
ข้าวครับ
ข้าว
เห็นไหม
จะกินข้าวต้ม
อ่ะ สอนชัยลองไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินเลยดีกว่า
อันอันนี้อันนี้ อันนี้ตรงกลางนะแกะออกนะทิ้งนะ
ครับ อ่า
มันมีเนื้อติดเลยอันนี้มีมันอยู่นี่นี่ดูดได้
ครับ
อันนี้ไม่มีขี้มันนะ
อ่าไป <laughs> แกเอาเนื้อไว้ให้นะ
ถ้าหลุดออกมาจากกระเพาะมันคือ
ที่
ขี้ไอ้ไม่ใช่
<laughs>
ถ้ามันอยู่ในกระเพาะมันอ่ะคือขี้แล้ว
แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกมัน
ข้างนอกเนี่ยคือมัน
มันปู
เออ ถ้าขี้มันก็จะมีเปลือกเปลือกหอย อืมอะไรก้างปลาอะไรเงี้ยมันจะแต่ถ้ามันมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะนิ่มๆหมดเลย
ครับ
มันจะเป็นของเหลวมากกว่าที่มันกิน
โอเค
ใช่
เข้าไป
ครับ
โอเค
ของแข็งมันจะไม่กิน
ตอนนี้เราก็รู้วิธีการกินปูแล้วนะครับตอนนี้ก็กินแล้ว
กินปูร้อนท้องนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกัดทั้งเปลือกเอาเบื้องออกมา
ไม่
ผมแอบอิจฉาพี่น้องที่อยู่ติดทะเลมากเลยครับนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ก็หวานลงไป ก็ได้ปลาดูดิ นี่ถ้าวันไหนไม่มีกับแก้มก็แป๊บเดียวเลยนะเนี่ยฮะ
วันไหนบ้านฝูงใหญ่ก็
<laughs> หมดเอา
ขายได้เลย
ไม่กินปล่อยไปก่อน
อ่า
ส่วนนั่นเป็นตัวเมีย
ปลากระหล่อน
ปลากระหล่อนไม่กินปล่อยคืนไป
อันนี้ปลากระบอก ปลากระบอกกิน
ได้ตัวหนึ่งก็ไม่ขาดทุนแล้วนะครับท่าน
เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องเอาแหไปมัดไว้
เดี๋ยวมันจะแห
เดี๋ยวมันหนี
เดี๋ยวมันจะไป
บอกขาว
ขาวสดสด
สดวันนี้ต้องกินในทะเลนะครับ
<laughs> รสชาติจะออกเค็มๆหน่อยนะ
กินหน่อย
รออีกแป๊บนึง
แต่วันนี้ต้องลากไปกินในกอผักบุ้ง
อาจจะมีมาอีก
งามได้ บุญเลย
เป็นอยู่ไหนมันมันมันพอเป็นนะมันบานอยู่นะ
สองตัวตัวนี่วะ
ใช้ชอบเลย
เดี๋ยวก็เข้ามาอีกนะ
นี่ขออีกตวง
เป็นในเป็นในทีน่ะ
นี่
ก็มือแห
สองตัวแล้วแป๊บเดียวสองตัวแล้ว
กับแกล้มครับ แก้มครับ
จากวันเนี่ยเนี่ย
ครับยอดเยี่ยมเลยครับพี่
ป้าดีฝ่า
อ่าพี่จู้ครับ ก็พูดก็บอกว่าครั้งแรก ผมไม่ค่อยจะเชื่อครับดูจากท่าทางแล้วนะฮะ
โอ้ยมันสบายเขาเรียกมันอยู่ว่าเนี่ย อยู่พันเอวเองก็ อยู่พันบ้าว่ะมันทำไงไม่รู้ว่าขึ้นแหทางไหนไม่รู้ว่า แกมึงบ้าว่ะ
และแหใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะลองดูเหมือนกัน
โอ้โห
แหม
นี่ตู้เขาตัดกลุ่ม
ได้ไหม
โอ้
บ้ามันมั่วแต่งั้นเลยอะ
ถ่ายเลยมีกระพงปนมาติ
โอ้โห
โอเคโอเค
นี่สวย
โอ้ย
ได้เมนูแล้ว เหลือกี่ตัวสี่ตัว
ตายเกี่ยมันน่ะหาหกตัวนะมันหลุดไปตัวตัวเนี่ยเราทำไม่เป็นอ่ะ
อืม โดยตวง
ตายนะ
นี่แป๊บเดียวได้ห้าหกตัวแล้วครับ <laughs> สุดยอดจริง
เดี๋ยวลองดูเมนู เดี๋ยวทำให้กิน
ๆครับผม
รอสิบนาทีได้กินเลย
อ่าปลา แล้วก็ปลาที่ได้มาเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าถึงครัวริมเลโฮมสเตย์แล้วครับ เชฟผมคืนนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงครับ ท่านนายกแจครับ เป็นคนจะทำปลาทอด ให้ทานครับ เริ่มต้นจากการใส่น้ำมันตั้งเดือดเดือดเลยครับ อ่าปลาอะไรนะฮะ
ปลากระบอกเก็บกอกเกล็ด
อ่าปลากระบอกเกล็ดกรอบนะฮะ ระหว่างที่รอให้น้ำมันเดือดก็เอาปลามาล้างก่อนนะครับ
ล้างให้หมดเมือกก่อนมันจะได้ไม่คาว
อ๋อถ้าเกิดมีเมือกมันจะคาวใช่ไหมครับ
อ่าคาว
มันยังไม่ทันตายใช่ไหมครับ ยังสดๆอยู่
อืม เราไม่ต้องเอาตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากแล้วเราทอดได้ไม่ค่อยกรอบ
ครับ
เอาตัวพอดีพอดี
เอ่อตัวเล็กจะเอาไว้ทอด
ครับตัวใหญ่ต้มเกลือ
ทอดกรอบถ้าเกิดตัวใหญ่ต้มเกลือ
ใช่ ฝั่งนี้นะอันนี้จะเป็น สด
หนึ่งวัตถุดิบสองเมนูครับ
สดกว่านี้ก็ต้องกินในน้ำอ่ะ
<laughs> สดกว่านี้ต้องกินในน้ำ แล้วก็เตรียมเครื่อง ตะไคร้ ทุบ
อันนี้เพิ่มความหอมให้เนื้อปลาหน่อย
ครับ อันนี้เมนูไหนครับ
ต้มเกลือ
ต้มเกลือ แล้วก็ใส่
หอมแดง
หอมแดง
อันนี้ก็เมเมนูประจำถิ่นไง
อ๋อครับ
เราจะได้เราไม่ต้องปรุงเยอะ
ครับ
เราจะได้รสชาติของเนื้อปลาแท้ๆใช่
ของปลาแท้ๆครับ
แบบนี้ที่เราใส่เกลือเพราะว่าให้เนื้อมันแข็งขึ้นมานิดนึง
ครับ
เนื้อมันจะได้ไม่เละ
ถ้าไม่ใส่เกลือเนื้อมันจะเละเหรอครับ
เนื้อมันจะเละ เกลือมันจะทำให้ปลาเนื้อแข็งขึ้น
อ่าแล้วก็ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้ปลาเละครับ เวลาต้ม
แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาหน่อย
ความหอมด้วยน้ำปลา สดมากครับท่าน
น่ากินไหม
น่ากินเลยครับ ได้กลิ่นหอมแล้ว
สองอย่างดิบนะ
ครับ
เราไม่ต้องแช่ยาว
อ่าใช่พวกอ่าเมื่อกี้เห็นจับมาสดๆเลยครับ น่าจะปลอดมากเลยครับท่าน <laughs> อันนี้คือวิธีการที่ทำให้หนึ่งเมนูสองอย่างเอ้ยหนึ่งวัตถุดิบสองเมนูเสร็จไปพร้อมเดียวกันครับ ทั้งทอดกับต้ม โดยเชฟกิติมศักดิ์ครับ ท่านนายกแจ้ครับ ริมเรโฮมสเตย์ครับ ริมเรโฮมสเตย์ที่เกาะช้างฝั่งตะอ่าฝั่งซ้ายครับ เกาะช้างใต้ พลิกให้ความร้อนโดนทั่วทุกส่วนนะครับ
ด้านมันก็ ออกมาเลยมันถึงจะกรอบ
ถ้าเกิดเกล็ดไม่บานออกก็ไม่ค่อยกรอบนะครับ
ยังยังยังกินยังไม่กรอบ
อ๋อ ในส่วนของต้มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวจะยกเสิร์ฟแล้วครับ อ่าตอนนี้ปลาก็ เริ่มได้ที่แล้วครับ แล้วก็ตัวเล็กสองตัวได้ที่แล้ว โอเคทีนี้ก็เสร็จสิ้นการทอดพร้อมเสิร์ฟ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดริมเลนะครับ นี่พร้อมเดินทาง
กินง่ายไหมที่เนี่ย
<coughs> ง่ายมากเลยครับนั่งเสวนากันอยู่เก็บข้างๆมากินกันโอ้ย สุดยอดจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารของริมเลโฮมสเตย์นะครับ ปลากระบอกที่เราทอดเมื่อกี้ครับเมื่อผมไม่ได้ทอดครับท่านนายกเป็นคนทอดให้
ถอดน้ำมันเต็มกระถางเลยอ่ะ
หลานน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว
กรอบเลยครับกรอบถึงกระดูกเลยครับ
หัวมันก็เคี้ยวได้เลย
ต้องขอขอบคุณนายกครับที่ทำมาให้อร่อยๆครับ
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดอีกหนึ่ง
แก้วผมเหรอ
เออใช่ใช่ป่ะ